สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่และยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ยังวัดนิคมพัฒนาและยังตำบลพุคำจานอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะ พื้นที่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในจุดที่ เชื่อว่าน้อยคนจะมากันนะคือด้วยความด้วย พื้นที่รอบๆเนี่ยมันเป็นแหล่งระเบิดภูเขาอะคือสระบุรีเราเข้าใจกันอยู่นะว่าเป็นพื้นที่เหมืองระเบิดหิน แล้วก็เส้นทางที่มาตรงนี้ก็ มันดูเป็นเส้นทางที่ ไม่ได้ลำบากนะแต่ก็คือ มองออกเลยว่าเป็นจุดที่ไม่มีคน มา ในพื้นที่ตรงนี้อยู่ในสักระยะหนึ่งเลยเพราะว่าความ รกของพื้นที่ใบไม้ ต่างๆที่ เนี่ยนี่ดูบรรยากาศรอบๆคร่าวๆ ภารกิจวันนี้นะเป็นภารกิจในการสำรวจถ้ำเหมือนเดิมเป็นถ้ำที่ ไม่ต้องขึ้นเขาสูงมากอันนี้คือ ผมเดินมาถึงบริเวณจุดปากทางเข้าถ้ำแล้วนะ เห็นเส้นทางถ้ำคร่าวๆแล้วก็คือ เป็นถ้ำที่ค่อนข้างจะลึกอยู่พอสมควรแล้วก็ เป็นเส้นทางถ้ำมืดด้วยเห็นมีไฟอยู่แต่ว่าผมลองดูแล้วไม่สามารถเปิดไฟได้ แต่เดี๋ยวลองไปสำรวจในพื้นที่กันดูดีกว่าที่นี่คือมี เรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี คำบอกเล่าที่กล่าวว่าภายในถ้ำมีศาลศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำด้วยนะเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศข้างในกันก่อนผมยังสำรวจโดย คร่าวๆนะเห็นแค่ทางเดินยังไม่ได้ไปสำรวจหมด อันนี้ก็คือให้ดูแค่บรรยากาศ รอบๆอีกครั้งตรงนี้ด้านหน้าจะมีศาลแล้วก็มีร่องรอยว่ามันเหมือนเพิ่งมีไฟป่าหรือยังไงสักอย่างเนี่ยแหละ เนี่ยเราดูทาง ใบไม้นี่รกเต็มเลยนะ คือถ้าดูจากภาพในเว็บก็จะเห็นว่าพื้นที่มันเปิดไฟได้ แต่วันที่ผมมาเนี่ยผมไม่เจอพระเลยนะ ไม่แน่ใจเป็นเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่เขากำลัง ระเบิดหินกันหรือเปล่า ก็เลยไม่มีพระ จำพรรษาอยู่ แต่ก็มีรถจอดหรือว่าท่านอาจจะจำวัดอยู่อันนี้ผมก็เลยไม่ได้ไป ในสถานที่ นี่นะทางเข้าคือ พื้นที่ทางเข้าเนี่ยมันยังมองเห็นว่า มีความเป็นธรรมชาติเดิมๆอยู่นะ แต่มันรกมากเนี่ยรกมากจริง มันเลยน่าเสียดายพื้นที่เหมือนกัน เหมือนกับว่ามันไม่มีคนมาเที่ยวแล้วก็เลยไม่มีคนมาดูแลทั้งที่ความจริงแล้วพื้นที่ถ้ำเขาก็ทำไฟแล้วอะ แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึง ไม่ให้ใช้ไฟนะ เนี่ยเขาล็อกในส่วนของ cable tie เอาไว้ เลยเปิดไฟไม่ได้เลย กลายเป็นถ้ำมืดไปเลยนะ เนี่ยผมมาดูถึงแค่ตรงบริเวณตรงนี้เห็นแล้วมันเป็นทางที่เข้าไปลึกอีกพอสมควรก็เลย ไปเริ่มบรรยากาศข้างนอกแล้วก็เข้ามาสำรวจพร้อมๆกันเลย แต่จุดเด่นที่นี่อย่างหนึ่งนะคือ เย็นความเย็นของถ้ำคือด้านในเนี่ย อากาศเย็นเหมือนติดแอร์เลยอะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ ทำให้รู้สึกว่า มันร้อนๆจากข้างนอกแล้วเข้ามาข้างในเลยคือ หายเหนื่อยเหมือนกัน ด้วยความเย็นของพื้นที่ถ้ำนี่แหละ ขออนุญาตนะครับ เสียดายว่าเขาทำไฟแล้วแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นบรรยากาศแบบไฟนี่จะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยทางเข้ามันดูเล็กนะแต่พอเข้ามาข้างในก็ เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ว้าว โอเคด้านในผมเห็นเป็นเหมือน พระพุทธรูปนะ เริ่มสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความขลังนะพอเข้ามาถึงจุดนี้ มันเป็นความเย็น ที่รู้สึก น่าขนลุกอยู่ แต่ร่องรอยของความเป็นธรรมชาติจริงๆก็มีให้เห็นนะเนี่ยอย่างหินตรงนี้ก็คือ หินประกายเพชร ที่ยัง ระยุระยับอยู่เนี่ย สวยเลยอะตรงนี้ ด้านบนก็จะมีเป็นหินย้อยให้เห็นอยู่บ้างนะ แต่ที่ผมบอกมันดูลึกลับเนี่ยคือตรงบริเวณนี้ที่ มันมี รากไทรนะรากของต้นไม้เนี่ย ย้อยลงมาจากข้างบน โอ้โหตรงนี้ ดูลึกลับดีจังเลย ว้าว ตรงนี้ก็สวยนะ ตรงนี้ก็ยังเป็นหินประกายเพชรอยู่ โอ้เสียดายพื้นที่จังเลยน่าจะแบบ ผมว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่ พัฒนาได้นะ โอ้ตกใจ แหงนหน้าขึ้นมาแล้วเห็นองค์พระพุทธรูปข้างหน้านี้ตรงนี้นะ อุ้ย เนี่ยด้านล่างก็ต้องเดินอย่างระวังเหมือนกันนะ เพราะว่าด้านล่างก็จะเป็นหินประกายระยับเหมือนกัน อันนี้ผมจะไล่ให้ดูบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติภายในถ้ำก่อน จะเห็นหลายจุดเลยที่มันในอดีตมันเหมือนเป็นหินที่ไม่ใช่หินตายนะมันน่าจะมีหินที่เป็นหยดน้ำเกาะแต่มันแห้งไปแล้วอ่ะ มันเลยดูน่าเสียดายอ่ะ ทั้งที่มันน่าจะเป็น หินที่ ย้อยลงมาได้เยอะกว่านี้ ตรงจุดนี้น่าเสียดายอยู่นะ แล้วตรงนี้มันเป็น เหมือนโถเลยอะเหมือนวาง แล้วมันตัดไปเลยเนี่ยแปลกๆ เนี่ยตรงนี้ดูลึกลับนะ คือมันมีรากของต้นไม้ที่ ย้อยลงมา บวกกับความเย็นของถ้ำมันทำให้รู้สึกแบบ ขนลุก โอ้นี่ผมว่าแล้วทำไมผมถึงขนลุก หันมาข้างหลังตรงนี้เป็นศาลนะที่เขาเล่าว่ากันเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ ขออนุญาตนะครับ ว้าว ผมเคยเห็นลักษณะของศาลที่ตั้งอยู่ในถ้ำเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะที่ มีเรื่องราวของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ตรงนี้จะเป็นโถงใหญ่ๆที่ยังอากาศเย็นเหมือนเดิม แต่จุดเด่นเลยคือ ศาลของแม่ย่า แต่ศาลก็ดูเก่าไปตาม กาลเวลาเหมือนกันนะ มีความชำรุดทรุดโทรมอยู่ แต่ดูแม่ย่าท่านใจดีอยู่แต่ผมก็ขนลุกผมขนลุกมาก โอเคขอสำรวจในพื้นที่รอบๆก่อนตรงนี้มีองค์พระประธานที่อยู่ในพื้นที่ถ้ำนะครับก็ ดู เก่า ขลังอยู่เฮ้ย ตรงนี้ยังไงเอ่ย คือ เดี๋ยวนะ สันนิษฐานนะว่า หินน่าจะร่วงมานะเนี่ยที่เห็นเป็นสีดำๆแล้วก็เป็นหิน ร่วงมาใส่ตรงนี้ เฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็ พอเข้าใจได้อยู่นะคืออย่างที่ผมกล่าววัดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับ เหมืองระเบิดหินนะ คือออกไปในพื้นที่ถนนด้านหน้าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดถนนหลักนะมันเข้ามาในพื้นที่ถนน ที่อยู่ในเหมืองระเบิดหินน่ะ โหดูดิมีซอกเล็กซอกน้อยเต็มไปหมดเลย โหถือว่าอันตรายอยู่นะเมื่อกี้เห็น ถ้าหินมันมีการระเบิดแล้วก็ หินมันร่วงลงมาได้เนี่ย โอเคเป็นทางเหมือนกัน น่าจะเป็นทางทะลุกันได้ ว้าว เข้ามาก็ยังเป็นห้องโถง เป็นโถงใหญ่เลยแหละ โอ้โห นี่ไงผมว่าแล้วก็คือ มันมี ทางที่มัน เชื่อมทะลุกันได้นะก็เลย มีความเย็นเพราะมันเป็นเหมือนถ้ำทะลุอะ ไปทางไหนได้เนาะ ทำไมตรงนี้เหมือนมันจะตันนะ แต่ลองไปดูก่อน อ๋อไม่ตันแต่ว่า ต้องมุด โอเค ก้มๆหน่อยก็พอจะมุดได้อยู่นะ แล้วก็จุดปลายทางก็ จะได้มาเห็นกับปากปล่องถ้ำอีกจุดหนึ่งที่ทะลุ คือปกติถ้ำที่มีลักษณะเย็นเนี่ยก็ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ มี ทางปากปล่องถ้ำที่มันเชื่อมทะลุถึงกัน ถือว่าเป็นถ้ำใหญ่นะที่นี่ แต่น่าเสียดายที่คือพื้นที่มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยอ่ะ คนเลยไม่ค่อยมาเที่ยวกันอ่ะ นี่ตรงนี้จุดหนึ่ง โห ตรงนี้ ต้นไม้ใหญ่มาก โอเค ตรงนี้ สุดทางก็ถือว่าตันแล้วนะ ผมมาเก็บบรรยากาศของ ความเป็นธรรมชาติที่นี่ให้ได้เยอะที่สุดก่อน เนื่องด้วย เป็นพื้นที่ที่เชื่อว่า คนจะมาเที่ยวกันน้อยอ่ะ นี่หินกอง เนี่ยหินดอกเห็ด คือทุกอย่างยังคงสมบูรณ์อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่า เห็นจากร่องรอยของหินที่มันหักมาเมื่อกี้ มันเลยทำให้รู้สึกว่า พื้นที่ถ้ำนี้อาจจะ ชำรุดทรุดโทรมไปตาม แรงระเบิดของ การระเบิดหิน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะคือ ผมจะเสียดายถ้ำนี้มากๆเลย ผมมาในช่วงเวลาประมาณ บ่ายสองแล้วเนี่ยก็คือ เส้นทางที่มาก็บอกว่าจะระเบิดหินประมาณช่วง4 โมง ถึง5 โมงไม่แน่ใจนะประมาณนี้ ฉะนั้นใน การสำรวจรอบนี้ก็เลยต้อง ทำเวลาหน่อย แต่ก็ดีใจนะที่มีโอกาสได้มาที่เนี่ย คือด้วยชื่อถ้ำไอ้ชื่อวัดแล้วเราอาจจะไม่รู้ว่ามีถ้ำซ่อนอยู่นะแต่เป็นถ้ำใหญ่มากเนี่ย เรื่องความลึกลับแน่นอนก็ตามที่ผมรู้สึกก็คือ รู้สึกได้ว่ามีพลังงานแต่เป็นพลังงานบวกนะ คือพอมันเป็นถ้ำใหญ่อย่างนี้เลยพอเข้าใจว่าทำไมเขาถึง ทำไฟไว้ เชื่อว่าแต่ก่อนก็คงเป็นแหล่งท่องเที่ยว จุดหนึ่งแหละ เนี่ยนะสุดท้ายผมก็ต้องย้อนกลับไปทางเดิมนะ เส้นทางที่เข้าถ้ำมา ตรงนี้น่าจะเป็น ทางที่มันทะลุเมื่อกี้อยู่ นี่เดี๋ยวผมลองเข้าทางนี้ มันจะมาออกรูนี้ ก็ได้อารมณ์ผจญภัยเหมือนกัน ที่นี่มีครบนะความเป็นธรรมชาติ ความลึกลับความน่าศรัทธา วันนี้ก็เลยเป็นเหมือนตัวแทนพาเพื่อนๆมา เที่ยวชมในสถานที่ที่เชื่อว่าน้อยคนจะมากันนะ กราบขออนุญาตแม่ย่านะครับ ตรงนี้คือจุดที่ผมรู้สึกขนลุกมากที่สุดนะแต่ว่าเป็นพลังงานบวกอย่างที่ผมกล่าวไว้ โอเคซอกนี้ก็ พอมาได้อยู่แต่ก็ตันแล้วอะ นี่นะอุ้ยมีหนูด้วย หนูตัวยักษ์มาก นี่นะตรงนี้ตันแต่ว่า จะเห็นตรงนี้เป็นซอกที่ดูเป็นธรรมชาติที่แปลกตาเหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นอุ้ย อุ้ย เหยียบนะพี่ เอามาเหยียบไม้ เอาจริงนะคือตัวถ้ำมันมีจุดเล็กจุดน้อยให้เราได้แบบสำรวจได้ทั่วเลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นทางที่มันซับซ้อนอะไรมากเรายังพอ เดา พื้นที่ได้ โหตรงนี้หินประกายเพชรอะสวย สวยมาก ธรรมชาติยังสมบูรณ์มากๆที่นี่ แต่เรื่องความ จะบอกไงคือ ในความเป็นธรรมชาติมันมีความลึกลับที่มันแบบ ไม่รู้สิ ปกติขนลุกคือเรื่องปกตินะแต่ถ้าที่ไหนที่รู้สึกสัมผัสถึงพลังงานได้เยอะๆผมจะไม่ใช่แค่ขนแขนลุกอาจจะเป็นขนหัวลุกซึ่งที่นี่ก็คือ สัมผัสได้ถึงขนาดระดับที่ว่าขนหัวลุกนะ แต่ยังเน้นย้ำว่าเป็นพลังงานบวกแล้วผมรู้สึกว่าสถานที่ต้อนรับอยู่ แล้วก็อยากเน้นเพื่อนๆเลยว่าถ้ามีโอกาสอยากให้ลองมา ตามรอยมาเที่ยวชมนะอยากให้ วัดนี้ได้พัฒนาสมชื่อ วัดนิคมพัฒนา แต่แค่ทางเข้าเข้าใจเลยว่าทำไมถึง มีพื้นที่ที่ อาจจะแบบ ไม่ค่อยมีคนมา โอ้โหตรงนี้ เป็นทางที่แบบ ยังไงวะนี่ ทางมันแบบ มุดลอดมุดลอดไปได้ตลอดอะ อ๋อตรงนี้มีหินที่ผูกผ้าสามสีอยู่ ขออนุญาตนะครับ เฮ้ยห้องโถงตรงนี้แปลกอะ เชื่อเลยว่าน่าจะมีความเชื่อหรือว่าเป็นจุดที่ น่าจะมานั่งวิปัสสนาได้นะด้วยความรู้สึกนะ รู้สึกเงียบแล้วก็รู้สึกขลังดี ไม่แน่ใจเรื่องประวัติของหินนี้นะแต่ว่ามีความเชื่อแน่นอน แต่ด้านในก็ยังคงธรรมชาติสวยงามนะ โอ้โหโอ้โห ไปหมดแล้วนะกางเกงรองเท้า สวยมากถ้ำนี้ ดีใจเลยที่มีโอกาสได้มา ก็หวังว่าคงจะมีคน ตามรอยมาเที่ยวชมนะ แต่ก็ต้องเน้นย้ำนะว่าที่นี่มีความอันตรายอยู่ในระดับหนึ่งนะ ถ้าเทียบกับที่ผมเห็น พื้นที่ตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อย แต่ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความสมบูรณ์ความสวยงามนี่คือ ยังมีให้เห็นอยู่สำหรับ ใครที่เป็นสายเที่ยวธรรมชาตินี่คือต้องลองมาเที่ยวชมดูเลย ส่วนตรงนี้ก็ กลับลาแม่ย่านะครับ ขนลุกมากขนลุกบริเวณศาลแม่ย่า เนี่ยมันจะมีความเชื่อให้เห็นอยู่ตลอดเส้นทางนะ ในขณะที่ธรรมชาติก็คือ เอาละถึงตรงนี้เดี๋ยวผมคงต้อง save ตัวเองในระดับหนึ่งด้วยเพราะว่าด้วยความที่มันมีช่วงเวลาระเบิดหิน ในเหมืองใกล้ๆตามเวลาที่เขากำหนดไปอยู่ โอ้ย แบตเตอรี่หมดพอดีนะ ก็ยังดีที่ว่า จบภารกิจสำรวจได้พอดี เป็นแบตเตอรี่ของตัว ไม้กันสั่นของผมเอง คือก่อนจะมาที่นี่ก็ผมก็ลุยมา เยอะอยู่พอสมควรนะถือว่า ใช้เวลาในการสำรวจในพื้นที่สระบุรีเนี่ยคือถ้ำเยอะมาก แล้วแต่ละถ้ำก็คือมันดันอยู่ในพื้นที่ของ เหมืองระเบิดภูเขาเงี้ยก็ มันทำให้รู้สึก น่าเสียดาย เอาละนี่คือ ภารกิจ รวมๆที่วันนี้มีโอกาส ได้มาเที่ยวชมวัดนิคมพัฒนานะ ยังไงลองมีโอกาส ลองมาตามรอยดูวันนี้เป็นไกด์ไลน์ให้คร่าวๆ แต่เพื่อนๆต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับผมเพราะทุกที่มีเรื่องเล่า รอให้เรามาสำรวจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องคารวะได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ